งานอดิเรกที่สร้างรายได้หลักหมื่นได้จริงๆภายในระยะเวลา สี่สิบห้า วัน สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าก็จะพามาดูกับงานอดิเรกนะคะ ที่สร้างรายได้ไม่เบาเลยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นกระแสด้วยนะคะ ในเรื่องของการปลูกไม้บอนต่างๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็พามารู้จักกับพี่บิงนะคะ ซึ่งเป็น
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บิง ซึ่งเป็นผู้ปลูกต้นไม้ทุกอย่างนะคะ ที่เราเห็นกันทั้งหมดนะคะ โดยพี่บิงคะพี่บิงเริ่มจากการสนใจในเรื่องพวกนี้มานานหรือยังคะ
<chuckles> นานไหมคือว่าตั้งแต่เกิดมานะครับมีปลูกอยู่สองอย่างคือปลูกถั่วงอกตอนเด็กๆแล้วก็ปลูกป่ากงกลางอะไรนะก็คือมีสองครั้งในชีวิตแล้วก็ไม่ได้แตะอะไรอีกเลยนะครับ
ก็คือพี่บิงจะบอกว่าพี่บิงไม่เคยปลูกต้นไม้เลยนั่นเอง
ใช่ก็เข้าใจว่าเป็นมือร้อนปลูกต้นไม้ไม่ได้ที่เขาว่ากันอะไรทำนองนี้ครับอืม
อ๋อแล้วเหตุผลอะไรทำไมถึงเลือกที่จะมาจับงานอดิเรกที่เป็นต้นไม้คะ
ก็จริงๆแล้วก็เห็นหลายๆคนเขาสนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่ามันดียังไงนะมันโอเคยังไงนะแต่ว่าเราเป็นคนที่ถ้าปลูกแล้วมันน่าจะจากไปก่อนวัยอันควรแน่นอนเลยอะไรทำนองนี้ครับ
แล้วอะไรเอ่ยที่ทำให้พี่บิงสามารถปลูกต้นไม้ได้เยอะแยะขนาดนี้คะอันนี้ปลูกเวลากี่เดือนนะคะ
ตอนนี้เริ่มเข้าวงการก็คือครบสี่สิบห้าวันวันนี้ครับเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนครึ่ง
อ๋อ หนึ่งเดือนครึ่งนั่นเองแต่ว่าต้นไม้เยอะขนาดนี้เลยนะคะต้องถามว่างานอดิเรกตรงนี้ค่ะมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ยังไงคะพี่บิง
ใช่ครับ ครับ การสร้างรายได้มันมีอยู่หลายทางนะครับก็คือว่าหนึ่งต้นไม้เขาโตขึ้นนะครับสองก็คือว่าราคาขึ้นอ่า
อืม
สามเขามีลูกออกมาเนี่ยจะมีโครงสร้างแบบนี้ครับ
อืม ค่ะเดี๋ยวลองยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งได้ไหมคะว่าเขามีโครงสร้างการเติบโตยังไงมีรายได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับผมขอยกตัวอย่างต้นนี้เลยแล้วกันอ่า
อ๋อสวยจังเลยอันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ
ปึ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าโคโลคาเซียฟาโลแมสเป็นไม้นำเข้านะครับจากอเมริกาเนาะเหมือนบอนบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นบอนนำเข้าบอนต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม และแบบนี้ถ้าเราเลือกปลูกต้นที่เราเอามาเนี่ยราคาต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสักหมื่นสอง
เมื่อเราซื้อมาต้นไซส์ประมาณนี้พอเราปลูกแล้วเติบโตขึ้นเราขยายพันธุ์หรือว่านำส่วนไหนไปขายต่ออะคะ
ก็มีหลายโมเดลโมเดลแรกก็คือว่าต้นมันโตขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นสองหมื่นห้าแล้ว
อ๋อก็คือเราซื้อมา หมื่นสองพัน แต่พอมันโตขึ้นถ้าเราจะขายเราก็ขายในราคาที่สูงขึ้น
ใช่ครับ
อ่าอย่างต้นนี้สมมุติว่าเราซื้อมาเท่านี้ถ้าขายตอนนี้ก็คือได้ราคาที่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน โหโตขึ้นมาเท่าตัวหนึ่งเลยนะคะในระยะเวลาแค่เดือนครึ่งถึงว่าทำไมถึงเป็นที่สนใจในการจับมาเป็นงานอดิเรก
ตอนหลังนี่เข้าใจว่าราคาที่ขึ้นเหมือนเราเลือกหุ้นแล้วก็ราคามันค่อยๆขยับขึ้นเพราะมันมีความต้องการมีความสนใจมากขึ้นสองคือเราซื้อตอนราคาไม่แพงนักแล้วก็ราคามันก็ขึ้นไปสองเท่าตัวสามเท่าตัวก็มีแต่ตัวเนี้ยฟาโลอ่ะมันราคาแพงตั้งแต่ก่อนกระแสมาแล้วไม่ต้องไปลุ้นด่างเพราะเขามีเอกลักษณ์ชัดเจนของเขานะครับ
แล้วอย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นกระแสหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นอีกหน่อยอ่ะกระแสมัน drop ลงราคามันก็จะตกเราก็จะขาดทุนหรือเปล่าถ้าเรามาจับงานอดิเรกพวกนี้ค่ะ
กระแสหรือเปล่ามันก็เป็นกระแส ผมว่าตอนที่มีกระแสมาดีกว่าไม่เคยมีกระแสเลยเนาะ
อืม
นะครับ กระแสมาแสดงว่าคนมีความสนใจอยากได้
สมมติว่าวันนี้ฟ้ามีเงิน เริ่มต้นอยากจะหันมาปลูกต้นไม้แบบนี้ค่ะ โยกเงินจากธนาคารมาเลย หนึ่งหมื่น บาท พี่บิงสามารถแนะนำได้ไหมว่าต้นไหนที่สามารถปลูกได้แล้วก็อยู่ในกระแสตลอดเนาะไม่ได้
อืม
drop แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้รายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงที่ตอนเข้าในตลาดนะครับ เพราะโคโลคาเซียมีตั้งหลายสิบสายพันธุ์ แต่ตัวเนี้ยเราไม่ต้องไปลุ้นด่าง ไม่ต้องไปลุ้นลาย ไม่ต้องอะไร เพราะเขาเอกลักษณ์ชัดเจนเวลาเขาโตขึ้นแล้ว ตลาดโลกก็เล่นกัน
ก็คือแนะนำเป็นต้นฟาโลเลย
ใช่ครับ
นะคะตอนแรกที่พี่บิงบอกก็คือน่าสนใจมากๆ เพราะว่าลงทุน หมื่นสองพัน แต่ว่าพอผ่านไปแค่เดือนครึ่งนะคะ ราคาเพิ่มขึ้นมาจาก หมื่นสองพัน กลายเป็น สองหมื่นห้าพัน แบบนี้น่าสนใจมากๆเลยนะ
สามก็คือว่าเวลามันโตแล้วเขาให้ผลผลิต สมมติว่าเราปลูกอะไรสักอย่างเนี่ย สี่ห้า ปีอาจจะได้กินดอกกินผลใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยอยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันอ่ะเริ่มออกผลผลิตแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ ลักษณะใบเขาก็จะยิ่งโดนแดดก็ยิ่งม้วนนะครับ แล้วผลผลิตเขาจะออกมาเป็นยังไง เขาก็จะมีเนี้ยเขาเรียกว่าไหล เส้นไหลที่มันออกมาคล้ายๆรากเนาะ เราก็จะตัดออกมาเป็นลักษณะนี้ได้ ตอนปลายไอ้ตรงปลายมันอาจจะมีโอกาสโตเร็วหน่อย แล้วก็มีใบได้ง่ายหน่อยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ในท้องตลาดเขาก็ขายอยู่ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย แล้วแต่ว่ามีรากเยอะหรือว่าอะไรยังไงแล้ว และตัวนี้ใบกำลังจะงอกแล้ว ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน หกพัน บาท เลี้ยงไปสักหน่อยจะได้มีฟาโลในอนาคตประดับที่บ้าน หรือว่าขยายพันธุ์ขายต่อได้
แล้วในเรื่องของอย่างฟ้าอ่ะเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เราอยากรู้ว่ามันมีโอกาสตายไหมพี่มิงมันเลี้ยงยากไหมคะ คือกังวลมากในเรื่องนี้แบบเพราะว่า
คือ
เราก็ไม่เคยซื้อต้นไม้แพงขนาดนี้
จริงๆที่เลือกโคโลคาเซีย เพราะว่าตายค่อนข้างยากนะครับยกเว้นปัจจัยอื่นๆ
อ่า
หรือว่าโรคลง
ค่ะ
แต่ว่าก็โรคก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จากการไม่น่ายากนะครับ
อืมสุดท้ายก่อนที่เราจะไปชมสวนเนี้ยค่ะ อยากให้พี่บิงช่วยฝากหน่อยว่าสำหรับใครที่สนใจงานอดิเรกในเรื่องของการปลูกต้นไม้แบบนี้นะคะ และเป็นมือใหม่อยากจะเข้ามาอย่างเงี้ยพี่บิงมีอะไรอยากจะแนะนำบ้าง
ถ้าเกิดเราซื้อฟาโลอาจจะ แปดพัน หรือหมื่น แปดพัน ก็เล็กลงมาหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าหมื่นก็อาจอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ กระถาง ห้าสิบ บาท ดิน ห้าสิบ บาท ก็ประมาณหมื่นซื้อต้น แปดพัน ก็ได้ แล้วก็เลี้ยงไปประมาณสองเดือน สองเดือนหน่อยๆก็เริ่มเกิดผลผลิตแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอ่าออกผลผลิตแบบนี้ หรืออาจจะมีต้นแยกออกมาข้างๆอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าถามว่ากังวลไหมในราคากระแสไหมราคาจะลงไหม
อืม
คือไอ้สี่สิบห้าวันเนี่ย ผมซื้อมาหมื่นหนึ่งสองสามสี่อันนี้ก็กำไรนะมันก็คืนทุนหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็เป็นกำไรเรื่อยๆที่จะเก็บกิน
อืม
ต้นนี้ก็เหมือนกับห่านทองคำอ่ะเพราะเก็บเอาไว้เขาก็จะออกลูกออกหลาน แล้วคนที่จะเข้ามาใหม่หรือคนที่อยากจะได้จำนวนเยอะๆเขาก็อยากจะซื้อไหลที่ราคาย่อมเยาหน่อยไปค่อยๆให้มันโตอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมมองเห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ อารมณ์เหมือนเราซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็เราไม่ได้ขายหุ้นตัวนั้นไป
ใช่
แต่เราถือไว้เพื่อที่เราจะรอปันผลนั่นเองนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวฝากทางพี่บิงช่วยพาเราชมสวนของพี่บิงหน่อยค่ะ
ได้ครับ
โหอย่างต้นนี้ใบใหญ่แล้วก็ลายสวยมากเลยค่ะพี่บิง
ต้นนี้เขาเรียกว่าโคโลคาเซียเลมอนลามครับ ต้นอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยพัน
อ
นะครับอ่าเจ็ดร้อยถึงพัน
ื ม ลูกของเขาที่ออกมานี่ขายได้ประมาณเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม ในไซส์ไซส์นี้เลย
อือหือ ไซส์ประมาณนี้อาจจะปล่อยให้โตหน่อยก็มันก็เออพันหนึ่งก็โอเคอย่างเงี้ย
และนี่ก็คือเป็นลูกของเขาเหรอคะที่เราแยกออกมา
ใช่ ลูกของอีกต้นมารวมๆกันแล้วก็เอาออกมาชำนะครับ
อืม
อันนี้ก็ได้สิบห้าต้น สมมติว่ามันต้นละห้าร้อยเจ็ดร้อยอันนี้เล็กหน่อย อาจจะประมาณสักหกร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ และแบบนี้ต้นขนาดนี้นี่ใช้ระยะเวลากี่เดือนคะเนี่ย
อ๋อน่าจะสิบวันได้มั้ง
สิบวันก็โตขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้น้องโตไวมากเลย
สิบวันสิบห้าวันเนี่ยแล้วแต่ต้นครับ
อันนี้ก็ต้นเลมอนลามใช่ไหมคะ
ใช่ ผมชอบว่าลายสวย
โอ้โหใบนี่ลายสวยมากเลย
เออ สวยมากเลย แต่ละใบมีเอกลักษณ์เพราะว่าธรรมชาติรังสรรค์ออกมาไม่เหมือนกันเนาะก็เลยชอบ
อ๋อถ้าต้นต้นสูงขนาดนี้ตอนนี้ถ้าขายราคาเท่าไหร่อะคะ
น่าจะสามพันกว่าสี่พันมั้งครับเนี่ยประมาณนี้
อืมแต่ว่าใช้เวลาเลี้ยงไม่นานใช่ไหมคะ กว่าจะมาไซส์นี้
ตัวนี้น่าจะสักหกเดือนได้มั้งครับ
หกเดือน
ประมาณนี้นะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนี้แต่ก็ดูลูกออกตั้งเยอะแยะเงี้ยเราก็เอาไปแบ่งขายเป็นผลผลิตได้เงี้ยฮะหรือว่าเราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ก็ได้
อืม สวยมากเลยนะคะ
อันนี้เรียก Coffee Cup นะครับ ก็เป็นโคโลคาเซียที่ราคาย่อมเยาวที่สุดในตลาด แต่ผมคิดว่าเอามารวมๆกันเขาก็สวยดีนะ อันนี้คือใบใหม่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะกางปุ๊บออกมาอย่างนี้ ต้นถ้าต้นแบบนี้ก็อยู่ประมาณสักสองร้อยสามร้อยเนี่ย
อ๋อราคาย่อมเยาวเลย
อ่าแต่ต้นสองร้อยเลี้ยงไปปีหนึ่งขายได้พันหนึ่งคือขนาดนี้
อืม
ภายในระยะเวลานั้นน่ะเงินจากสองร้อยขึ้นเป็นพันหนึ่งก็ห้าเท่าตัว ก็โอเคก็เลยว่าซื้อเล็กๆมาเนี่ยแล้วก็ปลูกแบบนี้ก็นำไปขายได้ครับผม
น่าสนใจมากเลยค่ะ โอ้ยแล้วต้นใหญ่อันนี้ล่ะคะทำไมสวยจังเลย
อันนี้บอนกระดาษเขียวครับ ราคาไม่แพงแต่ว่าสวยมากเลยแข็งแรงมากเลย เอาไว้ปลูกไว้เป็นร่มเงานะครับ แล้วก็ใครๆเข้ามาก็ชอบต้นนี้อยากได้ต้นนี้กัน
ใหญ่มา
<laughs> ใหญ่มากใหญ่ยักษ์มากอลังการ
ก อันนี้ปลูกนานไหมคะเนี่ย
เอ่อตอนซื้อมาก็น่าจะประมาณปีกว่าๆโหดไหม
อ๋อ โหดมากเลยใหญ่สวยมากเลยค่ะ
โหดมากเลยนะ ใหญ่มากเลย
แต่ว่าน้องไม่ราคาไม่แพงใช่ไหมคะ
นะครับ ราคาไม่แพงครับ หลักร้อย
แต่ถ้าเป็นอ่าลักษณะเป็นบอนที่เป็นด่าง อันนี้ก็คือจะราคาแพง
อ่ามันจะมีด้านนู้นนะมันจะแพง
อ๋อมีด้านนู้น
นะครับ อันนี้ไม่ไม่ด่าง ไม่ด่างก็เลยโตเร็ว
อืม
นี่ไงน้องฟ้าบอนกระดาษด่างขาวนะครับ ใบเขาก็จะด่างขาวเนี่ย เวลาโตสุดๆเลยเขาจะโตแบบนี้เลย
โอ้ แต่ว่าจะด่าง
จะด่าง แต่ว่ามีโอกาสโตช้ากว่าเพราะเขาด่างเขาซื้อขายกันก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดพัน ถึงหมื่นอ่าถ้าลายไม่เด่นหน่อยก็อาจจะ เจ็ดพัน แปดพัน อะไรทำนองนี้แล้วแต่ลายนะครับอ่าห้าเดือนก็เริ่มเก็บผลผลิต ต้นลูกก็จะงอกข้าง แต่ต้นนี้พิเศษนะน้องฟ้า
ยังไงอ่ะ
ต้นไม้มีไข่
มีไข่เหรอคะ
ข้างในเนี่ยเขาจะมีไข่แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตออกมาเอามาปลูกปลูกปลูกได้
อ๋อ เหมือน
อ่ะเหมือนมันอ่ะ
ไก่ออกจากไข่อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนมันแก้วอะไรที่อยู่ข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เราเราก็มาปลูกเป็นอีกต้นหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้วเขาอาจจะมีไข่สิบห้าใบยี่สิบใบสามสิบใบได้
อืม ต้นขนาดนี้นะ มีไข่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มันสูงกว่านี้อีกสักสองเดือนนี่ฮะประมาณนี้อาจจะมีต้นออกข้างๆได้ด้วยครับ
อืม นี่ก็ออกไข่ออกปันผลแตกพาได้เยอะเลยเนาะ
ใช่แตกพาของแท้นะครับอันนี้ก็เป็นโคโลคาเซียโมฮิโต้นะครับเป็นที่นิยมเพราะลายเขาสวยโดดเด่นอย่างต้นนี้ก็อยู่ประมาณสัก
อืม ค่ะ
แปดพันถึงหมื่นบาทโตขึ้นอีกนิดนึงลักษณะนี้ก็ประมาณสักหมื่นสองหมื่นห้า ต้นนี้ Diamond Head นะครับต้นก็ใหญ่พอสมควรนะครับต้นนี้ก็ไม่แพงมากแต่ว่าใบเขาสวยก็ประดับบ้านได้นะครับ
ว้าทำไมตรงกลางต้นนี้มีเอกลักษณ์ก็คือมีสีขาวตรงกลางด้วย
อ่าคราวนี้อันนี้เขาเรียกว่า White Lava นะความนิยมใกล้เคียงกับฟาโลโมฮิโต้นะครับก็คือว่าต้นก็อยู่ประมาณสัก แปดพัน เก้าพัน หมื่นนะครับต้นเล็กๆนะครับเวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะมีขอบขาวขึ้นอย่างนี้เนาะตอนผมซื้อนะผมซื้อมาต้นเท่านี้หนึ่งศอกนะ อันนี้ผ่านไปสี่สิบห้าวันโตเร็วไหมน้องฟ้า
เร็วมาก
เร็วมาก
เร็วมากเลยนี้ประมาณแบบเกินเอวขึ้นมาข้างบนเลย
นี่ด้านนี้ ตอนซื้อมาน่ะซื้อเล็กกว่าต้นนี้อีกนะครับต้นนี้เป็นต้นลูกของต้นนี้
โอ้ออกลูกแล้วเหรอคะ
ใช่ลูกใหญ่เลยพือมันใหญ่ปุ๊บผมก็เอาแยกออกมาอย่างนี้ปุ๊บนี่คือผลผลิตครับซื้อมา
อ ม
แปดพัน ใช่ไหมต้นนี้สูงหน่อยอาจจะได้สักหมื่นหนึ่งแต่ด้านมีลูกติดอีกมาอีกอันนึงก็อาจจะหมื่นห้าอะไรทำนองนี้นะลักษณะนี้เป็นต้น
อืมโหผลิตเงินได้เยอะเลยกำไรมากๆเลย
และกำไรยัง อ่าแต่ที่สำคัญต้นนี้โหเป็นคุณแม่ลูกดกนะครับออกลูกอีกสี่ต้น
โอ้โห
สมมติออกเร็วๆก็ต้นละ หกพัน
ค่ะ
หกพัน หมื่นสอง หมื่นแปด สองหมื่นสี่
โอ
บ้วกหมื่นห้า
ค่ะ
เท่าไหร่ละ
นึกไม่ทันเลยค่ะ เยอะมาก อย่างนี้พี่วิงต้องล้อมรั้วบ้านดีๆนะคะเนี่ย
สี่หมื่น ทั้งหมดที่สี่หมื่นไม่รวมไอ้ต้นแม่ถ้าต้นแม่ขายแบบนี้ก็ อาจจะอยู่ประมาณสักสองหมื่นห้าได้ไหม เราลงทุน แปดพัน วันนั้นนะครับผ่านไปสี่สิบห้าวันเป็นไง
โตขึ้น
ห้าหมื่นหกหมื่น
โอ้โห เยอะมาก
ใช่ไหมครับนี่ลักษณะนี้เป็นต้นแล้วพันธุ์นี้เขาก็นิยม
ค่ะ
ไวลาวาฟาโลโมฮิโต้นะครับก็นิยมก็สวยนะครับราคาก็อยู่ในเรทระดับกลางๆนี่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มิงมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ไอเดียในเรื่องของงานอดิเรกที่สร้างรายได้ได้จริงเป็นหลักหมื่นเลยนะ และใช้ระยะเวลาแค่เพียง สี่สิบห้า วันแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยไม่
ข้างบ้าน
ข้างบ้าน ข้างบ้านเฉยๆเลยสำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยเราไม่ได้มีพื้นที่ แค่มีพื้นที่เล็กน้อยก็สามารถทำงานอดิเรกพวกนี้และสร้างรายได้ได้จริงได้แล้วนะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่บิงแล้วก็เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคนที่กำลังมองหางานอดิเรกที่เป็นรายได้เสริมอยู่นะคะ ก็แนะนำแล้วก็สามารถติดต่อทักมาสอบถามพี่บิงได้โดยตรงเลยค่ะ